วันนี้พี่ขอไม่เป็นแฟนกับหมิงแล้วนะเออ เฮ้ยถามจริงอะไรเงี้ยไม่เล่นหรือเปล่าเลยเขาบอกว่าใช่ใช่จริงเฮ้ยดับจริงๆดับเหมือนตอนเป็นนางสาวไทยได้ได้ตำแหน่งเลยอะอย่าตกใจนะคะ ฝากเรียนเชิญทุกทุกคนด้วยพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนนะคะ วันที่ สิบหก มกราคม ท่านเจ้าคุณเนี่ยเมตตามากให้ฤกษ์ที่แบบดีมากๆเลย ท่านบอกว่าจิ้มเลยว่า สิบหก มกราเท่านั้นนะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยฮะเพิ่งเอาจริงๆเพิ่งรู้ก่อนทุกคนนะคะห้าวันที่แล้ว เริ่มกังวลเรื่องความอ้วนตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะมันไม่ได้เตรียมตัวไง คือพี่เขาเข้ามาในชีวิตเราด้วยแบบความตั้งใจอะ เขาไม่ได้เข้ามาแบบ อยากมาจีบเล่นๆ มันเป็นจังหวะที่เหมาะ คือหนึ่งปีหมิงว่ามันไม่มากและไม่น้อย การที่เขามาขอมันคือการแสดงความจริงใจอย่างดีที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้เราได้
แสดงความยินดีก่อนอันดับแร
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้ว moment
อ๋อ เล่า moment เหรอคะ วันนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นวันที่เขาชวนเราไปทานข้าวกับเพื่อนที่มหาลัย
อ่า
คือเหมือนอารมณ์ว่าไม่ได้เจอเพื่อนเขามานาน คือเราก็เลยไม่ได้คิด เพราะว่ามันเป็นเพื่อนที่เราไม่ได้รู้จัก
อืม
คือเวลาเราไปดูเหมือนคนเขาขอกันน่ะ มันจะต้องเป็นซีนที่เหมือนแบบทุกคนก็เตรียมมา หรือว่าเราจะเป็นเหมือนแบบอะไรนะ แบบเพื่อนที่เรารู้จัก เพื่อนที่สนิทต้องอยู่กับเราอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร พอทานไปทานมาเราก็เห็นแล้วเหมือนแบบเขาก็มองนู่นมองนี่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเรานึกว่าเขาแบบดีใจได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็มีเพื่อนถือช่อดอกไม้มา แล้วเราก็เลยแบบว่า เอ้า แบบยังหันไปถามเขาเลยว่าอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บเขาก็ เขาก็พูดว่าวันเนี้ยพี่ขอไม่เป็นแฟนกับหมิงแล้วนะ เออ อะไรเงี้ย เราก็เฮ้ยถามจริงอะไรเงี้ยไม่เล่นหรือเปล่าเลยเขาบอกว่าใช่ใช่จริงอะไรเงี้ย เฮ้ยดับจริงๆ ดับเหมือนตอนเป็นนางสาวไทยได้ได้ตำแหน่งเลยอะฮะหูดับแล้วคือตอนนั้นเป็นมันเป็น moment ที่เหมือนทุกคนเขาก็ไม่รู้ เพราะว่าขนาดเพื่อนเขาก็ไม่รู้
เออ
ทุกคนก็ตื่นตกใจว่าเฮ้ยอะไรมาขอหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เอออะไรเงี้ยก็เป็นไปตามภาพที่เห็นค่ะ
ความรักของเรามันยาวนานมากี่ปีแล้วครับ
เออสำหรับเอ่อความรักนะคะก็หนึ่งปีค่ะหนึ่งปีหนึ่งปี
อืม ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบตอบตกลงไป เออว่าคนนี้คือแบบ
คือต้องบอกว่าคือพี่เขาเข้ามาในชีวิตเราด้วยแบบความตั้งใจอะค่ะหมายถึงเขาตั้งใจ คือเขาไม่ได้เข้ามาแบบ อยากมาจีบเล่นๆหรือมาลองคุย เพราะว่าวันแรกที่เจอหน้ากันเลยเขาก็ถามแบบเขามีคำถามเลยว่าแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าเหมือนแบบจะอยู่กับเขาได้ไหมอะตอนแรกเราก็ตอบไปเหมือนอารมณ์ติดขำอะได้คือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพอดีว่าเขาเขาอยู่ต่างจังหวัดเราเขาก็แบบอยู่ตรงนั้นได้ไหมหมิงบอกได้หมิงชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหมิงชอบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราตอบไปอ่ะเขาเอาเก็บไปคิดแล้วเขาก็เหมือนตั้งแต่
เออ
day one ที่เราตอบอ่ะเขาคิดเอาไว้เลยว่า พอหนึ่งวันนี้ที่หมิงตอบว่ามันโอเค สาม เดือนเขาจะทำอะไร หก เดือนเขาจะทำอะไร แล้วปีหนึ่งที่เราคบกันถึงเนี้ยเขาจะทำอะไร
แสดงว่าเขาใส่ใจรายละเอียดในตัวเรามากๆเลย
เขาเขาเป็น ใช่ แล้วเขาก็ plan น่ะค่ะ เขา plan ด้วยตัวเขาเองโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ อะไรอย่างเงี้ยใช่
เพื่อนๆก็น้ำตาไหล ดีใจไปกับเราว่าได้ออกเรือนแล้ว
<laughs>
เหมือนเพื่อนๆลุ้นเหมือนอยากให้พี่หมิงมีวันนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ ก็จริง ๆ คนแรกที่เปิดคือกระแตเนาะ คือตอนแรกอะเราพอมันวันที่ขออะเรายังไม่ได้ลงรูป แล้วพอทีเนี้ยวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เราเหมือนคุยกันแล้ว แล้วเหมือนเพื่อน hint hint ได้บางอย่าง เพราะว่าเรายังไม่ได้บอกใครเลย เพื่อนกระแตก็เลยโทรมาเลยบอกว่า เฮ้ยยังไงขอเป็นไงขอเหรอ ตอนแรกยังแบบเฮ้ยไม่หรอกอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยพูดมาซะดีๆอะไรเงี้ยบอกว่าอืมอะไรเงี้ย นางก็กรี๊ดเลยกรี๊ดปุ๊บกำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่ นางก็บอกว่าขอขอรูปขอดูรูปหน่อยรูปวันที่เขาขออะไรเงี้ย ก็เลยส่งรูปไปไม่ทันจะถึงหนึ่งนาทีค่ะ กระแตก็บอกว่าลงแล้วนะ เราก็ลงอะไร ไอจีไง บอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเพื่อนๆก็ดีใจกัน ก็วันนั้นก็แบบพอเป็นข่าวออกไปเพื่อนก็โทรมาแสดงความยินดีเยอะมาก
กระแตบอกว่าพรที่ของพรที่ให้ไปคือแบบสับสนเลย
ใช่ เออ นั่นแหละ
เขาบอกว่าอะไรเขา
ก็คือเขาอะลง Happy Birthday หมิงใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าขอให้ความรักครั้งเนี้ยเหมือนสมหวังอย่างเงี้ย แล้วหมิงก็เลยดันเขียนไปว่า อุ๊ย พรที่บอกมา มันสมหวังจริงด้วยนะ มันเขาก็เลยเหมือนรู้แบบรู้เลยว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายหลายคนมองว่าแบบพอปีนึงมันมันเร็วไปไหมหรือจริงๆแล้วเราอยากจะเรียนรู้ไม่อยากเสียเวลาแล้วเราเรียนรู้ไปพร้อมกับการใช้ชีวิต
อ๋อวัยนี้แล้วค่ะ <laughs> มัน มันก็ไม่ใช่วัยนี้แล้วหรอกเนาะ คือเราก็เห็นอะไรมาหลาย ๆ อย่าง อย่างบางคนคบมา แปด ปีเลิก บางคนคบ ห้า ปีแต่งปุ๊บ หนึ่ง เดือนเลิก มันเหมือนมันจังหวะชีวิตของคนมันไม่เท่ากัน ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะ คือ หนึ่ง ปีหมิงว่ามันไม่มากและไม่น้อย เพราะว่าหมิงว่าการแต่งงานมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคู่ มันคือจุดเริ่มต้นเลยแหละ เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้การที่เขามาขอมันคือการแสดงความจริงใจอย่างดีที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ อยากเริ่มต้น เอ่อ มีครอบครัวกับเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็คือจริงๆสำหรับพี่เขาเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็รับรู้มาตั้งแต่แรกเลย ใช่ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนจริงๆแล้วเนี่ย อย่างก่อนที่เขาจะมาขอเนี่ย ก่อนหน้านั้นสักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย เขาก็ขอมาเจอพ่อแม่เรา แต่จริงๆเขาเคยเจออยู่แล้วนะคะ เขาก็บอกว่าอยากมาบอกพ่อแม่ว่าแบบเขาจริงจัง แต่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาจะขอเราไง เหมือนแบบเหมือนอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจว่าที่เขาแบบเที่ยวมาเที่ยวไปอย่างเงี้ย คือให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจนะว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเลิกอะค่ะ
ใช่
เลิกเลิกยังไงเพราะเมื่อกี้บอกว่า
อย่าตกใจนะคะ
อย่าบอกนะ
<laughs>
เร็วไป
ฝากเรียนเชิญทุกๆคนด้วย พี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนนะคะ วันที่ สิบหก มกราคม คือทุกคนก็จะแบบ สิบหก ไหน มกราไหน ปี ปีหน้าเหรอ เปล่าเปล่าปีนี้แหละ ปีที่จะถึงนี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหมิงได้ฤกษ์ที่ดีมากๆ มาจาก เอ่อ ท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดโพนะคะ เอ่อ ท่านเจ้าคุณเนี่ยเมตตามากให้ฤกษ์ที่แบบดีมากๆเลย ท่านบอกว่าจิ้มเลยว่า สิบหก มกราเท่านั้นนะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย ฮะ เพิ่ง เอาจริงๆ เพิ่งรู้ก่อนทุกคนนะคะ ห้า วันที่แล้ว <laughs> ไม่ได้รู้ก่อนใครมาหลายเดือนนะคะ แล้วก็การจัดงานตอนนี้เนี่ย พูดเลยขำๆนะ planner เพิ่งได้เมื่อวาน <laughs> โรงแรมยังไม่เซ็นเลย
เออ
ชุดเพิ่งไปคุยมาเมื่อสองวัน สอง สองวันที่แล้ว คือมันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่
กี่เปอร์เซ็นต์หรือยังคะ
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ <laughs>
กังวลไหมกังวลไหมเพราะไหนจะชุดแต่งงานไหนจะโอ้ยเยอะแยะไปหมด
กังวล ตอนแรกเริ่มกังวลเรื่องความอ้วนตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะมันไม่ได้เตรียมตัวไง คือบางคนเขาเตรียมมาปี เขาต้องเหมือนไปเข้าคอร์สหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้เตรียมเลย เราก็ แต่ว่าเหมือน อ่ะก็โชคดีที่แบบพี่เขาไม่กดดันเรา แล้วพี่เขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบ เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เรื่องเราสองคน อะไรที่มันทันก็ทัน ไม่ทันเราก็ใจสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเจ้าสาวจะตัดชุดทันไหมคะ
ก็ตอนเนี้ยบอก ตอนนี้มีเพื่อนเจ้าสาวประมาณ สิบห้า คนค่ะ <laughs> เน้นซื้อค่ะ
เน้นซื้อเลยเนาะ
ตอนนี้เน้นตัดเน้นซื้ออะไรที่เร็วได้หมดโถมเงินเข้าไปค่ะ
แต่แต่คือวางงานไว้สักโอ้งานใหญ่ไหมคะหรือว่าแบบเป็นกันเอง
แขกหนึ่งพันเลยไหมคะ
คือ คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะงานวันที่ สิบหกอ่ะจะจัดเป็นเหมือนส่วนตัวนิดนึง แต่พอทีเนี้ยพอเรา list ชื่อไปเรื่อยๆอะค่ะ คำว่าส่วนตัวมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนนั้นก็สนิทคนนี้เราก็อยากให้มาร่วมงานเราก็ เออใช่เพื่อนเราหลายๆคนตอนนี้ก็จะประมาณ สามร้อย อัพ อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าหมิงไม่ได้จัดแค่ต้นปีนี้ หมิงจะมีจัดฉลองปลายปีด้วยค่ะ
พิธีเป็นพิธี
ใช่ พอดีว่าพี่เขาเป็นคนอุดรค่ะ แล้วก็จะจัดใหญ่ ใช่ค่ะ สองที่ แต่ว่าจะจัดใหญ่เลยเนี่ยที่อุดร
โต๊ะจีนเท่าไหร่คะ
ไปไปที่
เห็นเขาว่ามานะ เห็นเขาว่ามาว่าร้อยโต๊ะอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
แสดงว่าเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ค่อนข้าง
แสดงว่าอยู่จากที่อุดร
เขาเขาก็ ใช่ค่ะ ใช่ พี่เขาก็
ก็คือเป็นนักธุรกิจที่อุดร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ๆ ๆ
ไปรู้จักกันได้ยังไงคะเนี่ย
ไล่เลี่ยกันมาอยู่หรือว่า
พี่เขาอายุ สี่สิบหก ค่ะ ห่างกัน ห้า ปี อุ๊ย บอกอายุตัวเองเลยอะ
<laughs> กำลังดีกำลัง
เออประมาณนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอแต่งเสร็จปุ๊บทายาทเลยไหมคะ
พอ ก็ ก็คิดไว้แล้ว
ก็ต้องเนาะ
ใช่ คิดไว้แล้ว คิดกันไว้แล้ว มันอยู่ใน แพลน เขาใช่
อ่า
ว่าเขาอยากมี กำลังเถียงกันอยู่ เพราะว่าเขา เขา อยากมีมากเลย แต่แบบคุณหมอเขาก็บอกว่าแบบบาง บางท่านก็บอก เฮ้ย เดี๋ยวกลัวแม่เป็นอันตรายหรืออะไร มันก็เป็น detail ของการที่จะ แพลน การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะเราก็เราก็กังวลในเรื่องของอายุด้วย
กังวลมากเลยค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องรีบมีใช่ไหมพี่
กลัวกลัวอุ้ม กลัววิ่งตามลูกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย คือ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้คือเหมือนแบบมันจะ มันจะไม่ใช่อยู่ใน step ฝากไข่แล้วอะ คือมันเป็น step ถัดไปเลย เพราะ ใช่ มัน มันอาจจะไม่ได้ท้องเลย แต่ว่าอาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ต้องทำผสมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องคุยกับคุณหมออีกทีว่าสำหรับสุขภาพเราอะไรมันจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้สดใสสดใสสดชื่นอะไรเก่าๆก็ทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปแคร์นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ